ครับเอลซ่ามาครับวันนี้มารีวิวอะไรต่อลูก
นกกา
โอ้นกอะไรเนี่ย
นกกากาบ
ไหนพ่อดูสิ
นี่ไงนกกากาบ
พ่อดูมันคล้ายๆนกกางเขนเลยอะลูก
นกกางเขนของพระเยซูเหรอ
ใช่ ไม่ใช่นกกางเขนเป็นนกสีดำมันเป็นชื่อของมัน อันนี้ เพราะว่ามันทำมาจากดินเผาอะลูกตกแล้วแตกแน่นอนเหมือนแก้วนั่นแหละที่ตกแล้วแตกมันทำอะไรได้มั่งนี่
ทำโคได้โคได้
ฮะ
ทำโคได้
ยังไง
ทำแบบนี้ต้องเอาไปปั้น
อ๋อดินเผาใช้ทำครกเหรอลูก
Yes.
อันนี้เข้ามาปั้นเป็นนกไงลูก
ดูว่าเป็นฝอ
มันเป่าได้นะลองเป่าดูสิ โอ้ยเสียงดังแสบก็หูจัง โอ้สรุปแล้วมันคือ นกหวีด ใช่เหมือนกับที่ลูกเป่าปูนปูนเฮ้ยมันมีรูอะไรเนี่ย
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเหรอใส่น้ำแล้วเสียงเป็นยังไงนี่
ใช่ เป่า แบบเสียงดังๆแบบเนี้ยถ้าเราเป่าแบบเนี้ย
เสียงมันจะเหมือนจากเมื่อกี้ไหม ไม่เหมือนใช่ไหมถ้างั้นเราไปใส่น้ำกันไหม ไปเราเดินไปใส่น้ำเลยถือตัวนี้ไปด้วย
โอเค
นี่นะเดี๋ยวพ่อถือคนละตัวไปเลยไปน้ำอยู่ตรงไหน ไป ใส่น้ำกันไปเลย เปิดเลยลูกเปิดเลย เอา เปิดเลย ถึงไหม
ไม่ถึง
เดี๋ยวพ่อใส่ให้ที่จะเป่ากันหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาเป่าให้พ่อดูสิเสียงเป็นไงท่านผู้ชมทางบ้านเราดูละ โอ้ยเพราะมากเลย
เพราะว่ามันกลัวน้ำหมด
ถ้าเราเป่าแรงน้ำมันจะหกใช่ไหม เวลาเป่าอ๋อต้องเป่าตรงปลายเหลือรูไว้ด้วย ฟังเสียงสิเห็นไหม
มันก็จะคือเลยอ่ะ
ใช่เหมือนนกร้องกลางคืนเลยใช่ไหม เอางี้ เราไอเนี่ยเราสามารถใช้ปลุกได้นะเวลาลูกนอนไม่ตื่นพ่อจะเป่านี่แหละปลุกให้ลูกตื่นดีไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปปลุกเราไปเป่าให้แม่ดูกันไหม โอเคไป
เลย
ให้เดี๋ยวเราเปิด ให้เราเปิดเลยเดี๋ยวนี้เอา นี่ไง ไปเลย
นกแก้ว
นะน้องตื่นแล้วเห็นไหม ได้ผลจริงๆเห็นไหม เราเป่าให้น้องตื่นเลย เห็นไหม น้องอยากได้ไหม เป่าให้มันดังสิ
กูให้ มันเป็นแก้วเผา มันเผามา
อ้าว
น้ำหก
อ้าวเอลซ่ามาครับฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านฝากกดติดตามแล้วลูกเร็ว
ฝากกดติดตามเอซ่ากับมาคัสด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เอลซ่ากับมาคัสมารีวิวนกให้แล้วเนาะนกหวีด
โอ๊ย
แล้วเจอกันคลิปหน้าคร
น้ำกระเด็นใส่มือ
ั บ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นกบินมาละวี บ๊ายบายครับ